นิยายรักเรื่องโซ่สวาทซาตาน เขียนโดยตา Anutta ตอนที่5ไม่นานร่างสูงของฐาปกรณ์ก็เปิดประตูเข้ามาในร้านอย่างแรง ไม่สนใจด้วยซ้ำว่าในร้านจะมีลูกค้าอยู่หรือไม่ แต่โชคยังดีที่ไม่มีใครอยู่ในร้านนอกจากเจ้าของที่กำลังก้มหน้าก้มตาทำอะไรสักอย่างหลังเคาน์เตอร์ ไม่มองด้วยซ้ำว่ามีใครเข้ามา การกระทำแบบนั้นยิ่งทำให้คนมาใหม่ฉุนขึ้นอีกเท่าตัว ร่างสูงเดินไปหาหน้าเคาน์เตอร์ มองจ้องคนที่ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้อย่างเขม็ง พูดแบบนั้นหมายความว่ายังไง เขาข่มความโกรธ และวารีไม่มีคำพูด ซ้ำยังเงียบใส่เขาและไม่ยอมมองหน้าเขาอีกด้วยซ้ำ วารี ผมกำลังพูดกับคุณอยู่นะ ฐาปกรณ์แทบจะกระชากเธอออกมาเพื่อพูดกับเขาให้รู้เรื่อง ดีที่ว่าวารีหันหน้ามาหาเขาซะก่อน อะไรคะ เธอพยายามข่มน้ำเสียงให้ฟังดูปกติ แต่ไม่ยอมเงยหน้าขึ้นมองเขาอีก ฐาปกรณ์เม้มริมฝีปากแน่น กับคำถามรวนๆของอีกฝ่าย ทำไมถึง พูดว่าผมมาหลอกล้อคุณ วารีสูดลมหายใจเข้าปอด วางมือจากทุกอย่างที่ทำอยู่ ความจริงเธอไม่ได้ทำอะไรหรอก แค่จับๆให้เขารู้ว่าเธอกำลังยุ่ง ไม่ได้สนใจการมาถึงของเขา ก่อนที่เธอจะลุกขึ้นยืนและเดินออกมาเพื่อประจันหน้ากับเขาที่ยืนจ้องเธอด้วยใบหน้าเคร่งเครียด วารีเอื้อมมือไปหยิบช่อดอกไม้มาคืนให้เจ้าของ เอากลับไปเถอะค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องส่งมาให้ฉันหรอก เขาจ้องเธอเหมือนไม่อยากจะเชื่อ เกิดอะไรขึ้น ผมนึกว่า ฉันแค่ไม่เข้าใจค่ะ ว่าคุณทำไปทั้งหมดนี้มันเพื่ออะไร สำหรับเพื่อน คุณก็ไม่จำเป็นต้องส่งดอกไม้มาให้ และถ้าไม่ใช่เพื่อนล่ะ คำพูดที่เขาพูดออกมา ยิ่งทำให้เธอถึงกับนิ่งอึ้ง นี่เขา กำลังล้อเธอเล่นหรือเปล่า แต่ดวงตาที่จ้องเธอนั้นมั่นคง ตอบมาสิวารี ถ้าไม่ใช่เพื่อนล่ะ คุณจะว่ายังไง เสียงเข้มที่ถามเธอกลับทำให้วารี แซงหันหน้าหนีไปทางอื่นและไม่ยอมตอบเขาอีก ความสับสนที่เกิดขึ้นตีกันในหัวใจของเธอจนยุ่งเหยิงวุ่นวาย คนอย่างคุณน่ะเหรอคะ คุณถาปกรณ์จักรพงศ์ คนอย่างคุณจะมาสนใจแม่ค้าร้านกาแฟเล็กๆ ฉันรู้ค่ะ ฉันเป็นแค่ใครก็ไม่รู้ ขณะที่คุณมีโลกของคุณ มีสังคมของคุณ หยุดหยอกล้อ หรือบริหารเสน่ห์ของคุณบนความทุกข์ของคนอื่นเลยนะคะ มันไม่สนุกจริงๆ วารีพูดด้วยความอัดอั้นปนอ้อนวอน เธอคงรับไม่ได้ ถ้าเขาต้องการจะมาหลอกลวงเธอ และเธอต้องเตือนตัวเองอยู่เสมอ ว่ามันไม่มีวันเป็นจริง ที่เทพบุตรอย่างเขาจะก้มลงมองคนธรรมดาธรรมดาอย่างเธอ ถาปกรณ์สูดลมหายใจเข้าปอด พยายามบังคับตัวเองไม่ให้โพล่งพูดอะไรออกมา ดวงตาวาววับจับจ้องใบหน้าหวานที่เชิดขึ้นนิดๆของหญิงสาวตรงหน้า ก่อนจะเค้นเสียงออกมาให้อีกฝ่ายได้ยิน ถึงคุณจะดูถูกว่าตัวเองต่ำต้อย แต่อย่าดูถูกความรู้สึกของคนอื่น คนอย่างผมไม่คู่ควรกับคุณ หรือว่าคุณดูถูกความรู้สึกของผมมากเกินไป เอาเถอะ คุณจะหลอกตัวเอง จะปิดกั้นตัวเอง ซ่อนตัวเองอยู่ในกรอบที่คุณสร้าง คุณสร้างมันขึ้นมาหลอกสายตาคนอื่น ผมก็ไม่ว่า แต่อย่ามาดูถูกความจริงใจที่ผมมีต่อคุณ ดอกไม้เนี่ย ผมอยากให้ ก็เพราะผมอยากขอบคุณที่คุณช่วยทำแผลให้ผม แต่เมื่อคุณมองมันเป็นอย่างอื่น ก็ไม่ต้องสนใจ ทิ้งมันลงไปถังขยะซะเถอะ เขาพูดจบ ก็เดินไปทิ้งดอกไม้ช่อนั้นลงในถังขยะร้านของเธอเอง เขาทิ้งมันอย่างไร้เยื่อใยและไร้ความปราณี ตาคมเย็นชาหันมามองวารีอีกครั้ง ขอโทษที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดี วารีรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัวเมื่อเห็นสายตาเย็นชาของอีกฝ่าย กระทั่งเขาเดินออกไปจากร้าน ร่างบอบบางทรุดตัวลงนั่งอย่างหมดแรง เธอไม่สามารถขยับร่างกายไปไหนได้อีก พยายามบอกตัวเองให้ตัดใจ ตาโตเศร้าหมอง เผลอมองช่อดอกไม้ที่ไร้ค่า เปรียบเสมือนตัวของเธอเอง เพราะเธอไม่อาจรู้ได้เลยว่ามันควรจะตั้งอยู่บนโต๊ะบนแจกันที่แสนงดงาม หรือควรจะอยู่ในถังขยะอย่างไร้ค่า ก็เปรียบเสมือนตัวเธอเองเช่นกัน บางทีเธออาจมีจุดจบเหมือนดอกไม้ช่อนี้ก็ได้ พอหมดค่าหมดเยื่อใย เขาเบื่อ เขาก็ยกช่อดอกไม้ช่อใหม่ขึ้นมาใส่แจกัน และปล่อยให้เธอเหี่ยวเฉาอยู่ในถังขยะ วารีเอ๋ย ตัดใจจากเขาเสียเถอะ เขาไม่มีวันมองคนอย่างเธอหรอก วารีได้แต่เตือนตัวเอง เจ็บตอนนี้หรือตอนไหนมันก็เหมือนกัน ช่างมัน ช่างมันเถอะ ดีกว่าปล่อยให้มันลุกลามบานปลายไปมากกว่านี้ในขณะที่วารีค่อยๆซับน้ำตาที่เอ่อขอบตา อีกคนก็โกรธจัดขนาดแทบจะทุบรถของเขาเอง เขาคำรามในลำคอด้วยโทสะ ทำไมมันถึงได้ผิดพลาดไปอย่างนี้ แผนของเขากำลังดำเนินไปได้ด้วยดีแท้ๆ มาสะดุดแบบไม่ทันได้ตั้งตัวแบบนี้ได้อย่างไร แม่สาวใสซื่ออย่างวารี ทำไมถึงกลายเป็นสาวหัวดื้อไปได้บ้าจริง ถาปกรณ์สบถออกมาอย่างขุ่นเคือง ก่อนจะเหยียบคันเร่งออกไปอย่างรวดเร็ว ถ้าแผนนี้ไม่สำเร็จ เขาก็ต้องเริ่มแผนสอง ไม่มีทางที่เขาจะยอมให้ครอบครัวของคนที่ทำร้ายน้องสาวของเขาลอยนวลได้หรอก ทั้งไอ้ตะวันและวารีจะต้องได้รับผลกรรมที่ก่อเอาไว้ เขาคำรามก่อนจะกลับเข้ามาในออฟฟิศ เจ้านายหนุ่มหน้าบึ้งขึงเครียด ทำเอาลูกน้องพากันหลบหน้า เขาเรียกหาเมษา สกาวเดือนรีบสนองตอบก่อนที่จะโดนพิษพายุโทรศัพท์สะบะใส่ ไม่นาน เมษาก็เดินเข้ามาหาเจ้านายของเขาอย่างรวดเร็ว เมษารู้ได้ในทันทีว่าถาปกรณ์กำลังหงุดหงิด เจ้านายเรียกผมเหรอครับ เมษา นาหาคนที่ไว้ใจให้ได้สักคน และทำงานตามที่ฉันสั่ง เสียงขุ่นเคืองของเขา ฟังดูก็รู้ว่าคงโมโหจัด ครับเจ้านาย เมษารับคำเสร็จสรรพก็เดินออกมาจากห้องของเจ้านายหนุ่ม ซึ่งดูท่าทางเคร่งเครียด เขาคงพูดอะไรไม่ได้ นอกจากทำตามที่เจ้านายสั่งเหมือนทุกครั้ง และครั้งนี้เขารู้ว่าแผนที่เจ้านายของเขาวางเอาไว้จะต้องรอบคอบมากกว่าเดิม ไม่เช่นนั้นคงไม่ถึงขั้นโมโห จนเส้นเลือดข้างขมับเต้นตุบๆขนาดนี้ดอก ผ่านไปเกือบอาทิตย์แล้วที่คนหน้าเข้มหายไปจากชีวิตต่ำต้อยของวารี เธอไม่ได้รับการติดต่อจากถาปกรณ์อีกเลย แม้ชีวิตของเธอจะไม่สดใสนัก แต่เธอก็เฝ้าแต่เตือนตัวเองว่ามันดีแล้ว มันสมควรแล้วที่จะเป็นเช่นนี้ แต่ความรู้สึกลึกๆในใจ เธอกลับรู้สึกผิดอย่างไรชอบกล สิ่งที่เขาพูดยังคงดังกึกก้องอยู่ในหัวใจ แม้เวลาหลับก็ยังคงคิดถึง บางทีเธออาจตัดสินใจเขา เธออาจตัดสินเขาเร็วเกินไป แววตาและสีหน้าที่เย็นชาของเขายังคงติดตาตรึงใจเธออยู่เลย เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น วารีเอ๋ย เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น ก่อนที่เธอจะปิดร้าน วารีหยิบหนังสือพิมพ์ติดมือไปด้วย เมื่อล็อกร้านเสร็จเรียบร้อย จึงเดินไปที่รถ อารมณ์ของเธอไม่ได้สดชื่นขึ้นอย่างที่เคย ก่อนที่จะกลับบ้านไปและใช้ชีวิตประจำวันของเธอเงียบๆ ภาพเก่าๆ ซ้อนเข้ามาแค่เพียงครั้งเดียวที่เขาเข้ามาในครัวของเธอ เธอก็จินตนาการไปได้ว่าเขายังคงทำครัวอยู่ข้างๆ เขาหั่นหมูจนมีดหั่นนิ้วตัวเอง วารีถอนหายใจหนักๆ พยายามสลัดภาพของเขาออกจากหัว กว่าจะหมดช่วงเวลาที่ทนอยู่กับตัวเองก็ผ่านไปหลายชั่วโมง กว่าที่มือบางจะหยิบหนังสือพิมพ์ขึ้นมาอ่าน หน้าข่าวสังคมไฮโซปรากฏภาพข่าวของเขาที่ควงคู่มากับนางแบบสาวแอนนิต้า หัวใจดวงน้อยไหววาบกับสิ่งที่เห็นก่อนที่เธอจะยิ้มเยาะกับตัวเอง เห็นไหมวารี เขาอยู่ในโลกของเขาแล้ว โลกที่คนตัวเล็กๆแบบเธอควรจะอยู่ในที่ทางของตัวเอง คนอย่างฐาปกรณ์น่ะหรอจะมาจริงจังกับเธอ วารีปิดหนังสือพิมพ์ฉบับนั้นลง พับเก็บและไม่คิดจะหยิบมันขึ้นมาอีก เวลาผ่านไปจนดึกสงัด วารีก็ต้องสะดุ้งตื่นสุดตัว เมื่อได้ยินเสียงกุกกักดังมาจากด้านนอก เสียงกรอกแกรกเหมือนใครกำลังทำอะไรอยู่สักอย่าง ให้ตายเถอะ เสียงเหมือนกำลังงัดอะไรอยู่เลย เธอหายจากอาการสลึมสลือฉับพลัน รีบยันกายลุกขึ้น พยายามเงี่ยหูฟังเสียงประหลาดที่ดังแว่วเข้ามาเป็นระยะ ใครน่ะ ขโมยงั้นหรอ เพียงเท่านั้นหัวใจดวงน้อยก็สั่นเต้นรัวแรง เธอชาว่าไปทั้งตัว คิดวนไปเวียนมาว่าจะต้องทำอย่างไรดี พยายามเรียกสติที่เตลิดออกไปให้กลับคืนมา ร่างบอบบางค่อยๆเดินไปที่ประตูห้อง ค่อยๆปลดกลอนหัวเตียงอย่างเบามือแม้ใจจะสั่น ค่อยๆแนบดวงตามองลอดออกไป เมื่อไม่เห็นอะไร เธอก็ออกไปมองหาที่มาของเสียงอย่างเงียบกริบ แต่แล้วเมื่อเธอพยายามมองออกไปอีกครั้ง เธอก็ได้พบกับคนร่างใหญ่ในชุดดำกำลังงัดแงะประตูบ้านบานใหญ่ของเธอ หญิงสาวแทบกรี๊ดรีบวิ่งกลับเข้าไปในห้องนอน ตาโตพยายามมองหาอาวุธ ที่พอดีกับมือน้อยๆ เอาไว้เพื่อป้องกันตัว ทำอย่างไรดี แจ้งตำรวจ แจ้งตำรวจ เบอร์อะไร ทำยังไง น่าโกรธตัวเองนัก เธอกดโทรศัพท์แจ้งตำรวจแต่น่าแปลกเหลือเกินที่กลับไม่มีคนรับสาย แต่เธอดันนึกถึงใครบางคนและกลายเป็นเขา มือไม้บอบบางสั่นเทายังห้ามไม่อยู่ ใจคอของเธอแทบไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ได้โปรดรับโทรศัพท์ ได้โปรด ฮัลโหล มีอะไรวารี เพียงแค่ได้ยินเสียงของเขา หัวใจโหวงเหวงด้วยความหวาดกลัว กลับอุ่นวาบ กระบอกตาของเธอร้อนผะผ่าว คุณปกรณ์ ช่วยด้วย ช่วยวารีด้วย ขโมย ขโมยมันขึ้นบ้านวารี วารีไม่รู้จะทำยังไง เพราะความตกใจที่ไม่เคยเผชิญเหตุร้าย เธอลืมสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง ใจเย็นๆ วารี ใจเย็นๆนะ อยู่แต่ในห้องไม่ต้องออกมา ผมอยู่ใกล้ๆแถวนี้พอดี คงไม่นานจะไปถึง ล็อกห้องให้ดีจำไว้นะ ห้ามออกมาจนกว่าผมจะเรียก ค่ะ ค่ะ คุณต้องรีบมานะ หญิงสาวรีบรับคำแบบละล่ำละลัก เธอกอดไฟฉายที่พอจะหาให้เป็นอาวุธเอาไว้แน่น ภาวนาให้ถาปกรณ์มาเร็วๆ เพราะตอนนี้เธอกลัวจนตัวสั่นไปหมดทั้งตัวแล้ว ขณะที่คนต้นคิดยิ้มเยาะอยู่มุมปาก คราวนี้ได้ผล เขาก็แค่รอเวลาเท่านั้นก่อนจะรีบออกมา เมื่อได้เวลาที่คิดเอาไว้ตามที่วางแผน เขารีบวิ่งเข้าบ้านของวารี ทำสีหน้าตื่นๆ ตอนนี้คนของเขาป่วนคนในบ้านจนตกใจ ร่างบางทรุดกายลงกอดตัวเองอยู่ข้างเตียง รอคอยเวลาตามที่ชายหนุ่มบอกไว้ ร่างกายของเธอยังสั่นเทาด้วยความหวาดกลัว เพราะเสียงกอกแกกยังไม่หายไปไหน และแล้ววารีก็ต้องสะดุ้งสุดตัวอีกครั้ง เมื่อจู่ๆก็มีเสียงทุบประตูดังขึ้นมาโครมคราม ตามด้วยเสียงเรียกชื่อของเธอ นั่นทำให้หัวใจที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวอุ่นวาบไปทั้งดวง สาวน้อยลุกขึ้นยืน ปลดล็อกห้องนอนของตัวเอง วิ่งถลาไปเปิดประตูบ้านบานใหญ่ หยาดน้ำตาที่คลอเต็มดวงตาไหลริน ทันทีที่เห็นหน้าของถาปกรณ์ ตอนนี้เธอคิดอะไรไม่ออกทำอะไรไม่ถูก เธอไม่อยากจะคิดอะไรเสียด้วยซ้ำ ร่างบอบบางโผเข้ากอดร่างสูงของชายหนุ่มที่มาใหม่ไว้แน่น เธอซุกหน้ากับอกกว้าง สะอื้นออกมาด้วยความหวาดกลัวปนโล่งอก อาการตัวสั่นของวารีทำให้ถาปกรณ์รู้ได้ว่าหญิงสาวกำลังหวาดกลัวมากเพียงใด เรียวปากหยักเหยียดยิ้มเพียงนิดท่ามกลางความมืดก่อนจะยกแขนขึ้นโอบรัด และลูบหลังลูบไหล่บอบบางนั้นอย่างอ่อนโยน ไม่เป็นไรแล้วคนดี ขโมยมันไปแล้ว สาวน้อยสะอื้นก่อนจะละล่ำละลัก วารีกลัวค่ะ วารีกลัวจนทำอะไรไม่ถูกเลย กลัวไปสารพัด กลัวว่าคุณจะไม่รับสายของวารี เธอสะอื้นไปพูดไปด้วยน้ำเสียงที่ดังอู้อี้ โธ่ ผมจะไม่รับได้ยังไง วารีคิดมาก ก็วารีนิสัยไม่ดีใส่คุณก่อน เธอกอดเขาจนแน่น ทำให้เขายิ่งกอดตอบ เขาลูบผมนุ่มๆของเธออย่างแผ่วเบา รู้ตัวด้วยเหรอ ว่านิสัยไม่ดีใส่ผม เยเด็กดื้อ ถาปกรณ์ดันร่างบอบบางออกเพียงนิด เพื่อสบตากับเธอ ริมฝีปากอิ่มสั่นระดิกด้วยความหวาดกลัว เขาจึงอดสงสารไม่ได้ แต่ก็แค่เพียงนิดเดียวที่ถาปกรณ์ไขว้เขว ก่อนจะเข้าบทซาตานของเขาดังเดิม เขาสบตาเธออย่างอ่อนโยน เช็ดน้ำตาที่แก้มแดงด้วยข้อนิ้วชี้ ก่อนจะไหลเบาๆลงมาที่ปากอิ่มที่กำลังสั่นระดิก เหมือนหยุดเวลาของทั้งคู่เอาไว้ ดวงตาคม เผลอมองริมฝีปากของเธอนิ่ง เหมือนจะชั่งใจ ก่อนที่เขาจะค่อยๆก้มต่ำลงมา จนริมฝีปากแทบจะแนบชิด ก่อนจะสบตาเธอเหมือนให้เธอได้มีโอกาสตัดสินใจ แต่แล้วเมื่อไม่มีการทักท้วง ริมฝีปากหนาจึงค่อยๆประทับลงที่กลีบปากนุ่มที่ยังคงสั่น มันก็แค่จูบ หญิงสาวยังคงตัวแข็ง ริมฝีปากอุ่นชื้นแค่สัมผัสแผ่วๆ ก่อนจะกดลึกประทับความหวานฉ่ำจากริมฝีปากนุ่มชื้น กระทั่งเขาสามารถกดริมฝีปากที่สั่นนั้นให้เผยอรับความหวานจากริมฝีปากหนา เขาค่อยๆบดเคล้าจนเธอมิอาจต้านทาน จูบแรกในชีวิตที่มาพร้อมกับความหวาดหวั่นและวาบหวาม เกินจะต้านทาน เมื่อเขาแทรกลิ้นชิมความหวานจากริมฝีปากของเธอในแบบที่เธอ ไม่เคยได้ผ่านพบเจอ จบแล้วนะคะ โซ่สวาทซาตาน ตอนที่5คิดนานค่ะ ลืมจด ตอนที่5แล้วนะคะ ก็ อย่าเพิ่งโกรธนะ <laughs> บางคนอาจจะคิดว่า ทำไม191ไม่รับโทรศัพท์ มันเคยเกิดเหตุมาแล้วใช่ไหม ตาก็เหมือนกัน แต่ว่าพยายามโยงเรื่องไง เพราะว่าถ้าเกิดว่าตำรวจรับโทรศัพท์ใช่ไหม มันก็ไม่เข้าทางพระเอก จะบอกทำไม <laughs> เดี๋ยวด่าว่านางเอกโง่อีก <laughs> อ่ะ โอเค ไม่พูดเยอะแล้วเนาะ ตาแค่พยายามโยงเรื่องนะคะ ไม่มีอะไรหรอก เพื่อนๆที่ชอบนิยายของตาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะอย่าลืมจ่ายเงินเดือนให้ตาด้วยนะคะ คลิปนี้คงไม่พูดอะไรเยอะเนาะเพราะว่าเดี๋ยวพูดไปก็เดี๋ยวจะหาว่าขออีกตาไม่ได้บังคับนะคะก็แล้วแต่ทุกคนเนาะ ก็ นิดๆหน่อยๆค่ะก็แค่นั้นเองเนาะ ทำใจไว้แล้วแหละเพราะว่ายอดวิวมันน้อยนะคะ ตาสู้ช่องใหญ่ๆเขาไม่ได้หรอกเพราะว่าอ่านก็เงอะงะนะอ่านก็ตะคิด อะไรนะตะกุกตะกัก แต่งก็ไม่เก่ง เขียนในเรื่องก็ไม่ค่อยเก่ง เหมือนกับว่ามันต้องคิดนะเนาะ แถมยังเสียงแหบอีก <laughs> ทำงานในเวลาที่คนอื่นเขาพักผ่อนกันเนาะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ สำหรับคนที่ถามเนาะ ไม่มีใครถามหรอกแต่ตาก็จะตอบเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะตาทำงานคนเดียวเนาะตาก็เลยไม่รู้ว่า จะตอบยังไงถ้าเกิดมีคนถามว่ามีกี่ตอนเนาะตาก็ทำงานวันต่อวันนะคะตาก็เลยไม่รู้ว่ามีกี่ตอนเนาะเพราะว่าตายังเขียนอยู่เรื่อยๆนะคะก็อย่างที่บอกเนาะตามีแค่กระดาษปากกาหนึ่งสมองสองมือแล้วก็เสียงพากย์เนาะเป็นประมาณนี้แหละ ใครหาตอนไหนไม่เจอเข้าไปใน playlist ในช่องของตานะคะใต้สัญลักษณ์ไลค์เนาะวงกลมสีเหลืองนะคะเข้าไปในนั้นจะมี playlist เนาะเรื่องนี้ชื่อเรื่องโซ่สวาทซาตานนะคะเข้าไปใน playlist ในช่องของตาเลยเนาะกด เรื่องนี้เลยค่ะแล้วมันจะรันให้คุณเนาะเหมือนกับเรื่องอื่นๆค่ะฟังฟรีได้หมดเลยแต่อย่าลืมจ่ายเงินเดือนให้ตาด้วยเท่านั้น ตาก็ดีใจมากแล้วค่ะหากตาเสียงเบาเกินไปนะคะก็ใช้หูฟังเนาะหรือไม่ก็ลำโพงเสริมนะคะคอมเมนต์มาพูดจาพูดคุยกันได้นะคะถ้าตามีเวลาตอบตาก็จะตอบให้เนาะถ้า ตาไม่มีเวลาตอบตาจะกดหัวใจให้กันแล้วกันค่ะ รบกวนคอมเมนต์ด้วยความสุภาพกันแล้วกันนะคะ ยังไงก็แล้วแต่เพื่อนที่เพิ่งเข้ามาติดตามซึ่งมีทุกวันนะคะกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ รักนะคะดูแลตัวเองด้วยบุญรักษาสวัสดีค่ะ